ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้หนูจะมาขายของค่ะ
ใช่
ใช่ ค่ะ วันนี้เรามีผู้ช่วยนะคะ ผู้ช่วยไหลนะคะหนึ่งตัวนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเราจะมีเสื้อคลุมนะคะ เป็นเสื้อคลุมปักนะคะ
ชื่อ นะคะ
จะมีเสื้อเด็กที่ใส่คู่กับผู้ใหญ่
อันนี้ชื่อ
ใช่ไหมคะน้องเมย อันนี้เสื้อเด็กนะคะ
เจน ชื่อเด็ก
ส่วนเสื้อผู้ใหญ่จะเป็น รุ่นนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ วันนี้นะคะ พิเศษแน่นอนนะคะ มาแบบไม่ได้นัดหมายนะคะ วันนี้มีอะไรพิเศษมาให้คุณลูกค้านะคะ วันนี้นะคะจะมีราคาพิเศษตัวนะคะ คุณลูกค้ากำเงินมาแค่ สามพัน บาท มีทอนทุกตัว แต่จะมีแค่บางตัวเท่านั้นนะคะ ที่ราคาเกินหน่อยนะคะ แต่ว่า สวยนะคะ แต่ว่าสวยแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะมีคู่แม่ลูกใช่ไหมคะ คุณลูกค้าค่ะมีคู่แม่ลูกนี่นะคะ ลูกสาวนะคะ จะเป็นหุ่นนะคะ จะใส่เสื้อ คลุมนะคะ เด็กให้
เด็กเลย
รบกวนคุณลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แม่เหมยและน้องเมยด้วยนะคะอ่ะน้องเมย นะคะ เสื้อนะคะเด็กสามขวบก็ใส่ได้นะคะ เด็กสามขวบก็ใส่ได้แต่ว่าใส่ได้ถึงห้าขวบเลยนะคะ ผู้หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้นะคะ เป็นเสื้อคลุมทรงยูกะตะนะคะ คุณลูกค้าค่ะ เสื้อคลุมทรงยูกะตะ นี่สวยๆเลยสวยทั้งแม่ทั้งลูกเลยใช่ไหมคะ ค่ะ ตอนนี้ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะคะ หน้าฝนอากาศก็จะเริ่มเย็นนะคะ อากาศก็จะเย็นๆหน่อยนะคะ คุณลูกค้า อืม
อืม
สวยจังเลย
สวยจังเลย
<laughs> นะคะสำหรับเสื้อนะคะ คุณลูกค้าสำหรับเสื้อ คลุมทรงยูกะตะด้นมือนะคะ จะมีอยู่สองคู่ค่ะสองคู่สำหรับคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ หรือว่า คุณผู้ชายนะคะ ลูกๆผู้ชายใส่ก็ได้นะคะ แต่ว่าพอดีหุ่นหุ่นเด็กผู้ชายหลับนะคะ ตอนนี้ สำหรับเซตแม่ลูกนะคะ เซตแม่ลูกเสื้อนะคะ ตัวนี้นะคะจากราคานะคะ ตัวนี้นะคะปกติราคาจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทค่ะ ปักทั้งตัวนะคะ ปักทั้งตัวแต่ว่าวันนี้ราคาพิเศษแน่นอนนะคะ เพราะว่ามาแบบไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวคุณลูกค้าเลยนะคะ ไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวเลย วันนี้วันฝนตกนะคะ วันนี้ ร้อยห้าสิบบาทค่ะสำหรับเสื้อผู้ใหญ่นะคะสำหรับเสื้อเด็กนะคะราคา ปักทั้งตัวนะลูกเนาะหันหลังให้คุณลูกค้าดูด้วยนะคะสำหรับเสื้อเด็กนะคะ ใส่ได้ตั้งแต่เด็กสามขวบนะคะตัวนี้สามขวบและสามขวบถึงห้าขวบหกขวบก็ใส่ได้นะคะคุณลูกค้าใส่ได้ทั้งเด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายนะคะสำหรับเสื้อตัวนี้ของเด็กนะคะปกติราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะวันนี้ให้ราคาพิเศษนะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะส่งให้ฟรีด้วยนะคะสำหรับเสื้อคุณแม่นะคะเสื้อคุณแม่จะราคาอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทส่งฟรีนะคะหรือถ้ารับเป็นเซตนะคะถ้ารับเป็นเซต ได้ไหมคะถ้ารับเป็นเซตได้นะคะคุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าสนใจรับเป็นเซตก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีเสื้อตัวเล็กนี้รุ่นนี้จะมีสองตัวนะคะจะมีสองเซตมีเซตนี้ด้วย นะคะ ตัวนี้จะเป็นผ้าฝ้ายเข็นมือนะคะคุณลูกค้าจะเป็นเส้นเล็กนะคะตัวนี้ใส่สบายแน่นอนค่ะใส่คลุมทำงานได้นะคะหรือว่าจะใส่ไปเที่ยวคลุมแดดได้ด้วยนะคะคลุมแดดได้ไม่ร้อนนะคะตัวนี้ไม่ร้อนเพราะว่าใช้ฝ้ายเส้นเล็กนะคะ
ไม่ใช่ตรงนี้ด้วย
ย้อมครามนะคะคุณลูกค้า มีสองคู่นะคะมีสองคู่นี่สำหรับเสื้อเด็กนะคะเสื้อเด็ก ใส่ได้ถึงเด็กห้าขวบเลยนะคะใส่สวยเนาะลูกใส่สวยแล้วก็เท่ด้วยนะคะ นะคะนี่นะคะแล้วก็เสื้อเด็ก เอาสีชมพูใช่ไหมคะ
โอสีชมพูครับ
ลายดอกไม้ก็เหลือ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่ากันนะคะคุณลูกค้า รอให้ได้นะคะคุมแดดคุมฝนได้นะคะคุมแดดคุมฝนได้ใส่ไปโรงเรียนก็ได้นะคะ อ่ะน้องเมย์ดูกล้องด้วยสวยมากค่ะ
ไฟฉันตรงไว้
สนใจตัวไหนนะคะคุณลูกค้าสนใจตัวไหนนะคะ ไหนนะคะคุณลูกค้าสนใจตัวไหนนะคะ ทักสอบถามไซส์ได้นะคะทักสอบถามไซส์ได้นะคะ เดี๋ยวเหมยจะต่อไปนะคะต่อไป
ค่ะ
ต่อไปส่วนมากจะมีแต่เสื้อคลุมนะคะมีแต่เสื้อคลุมนะคะคุณลูกค้าขาส่วนมากจะมีแต่เสื้อคลุมหรือว่าของคุณลูกค้าขาส่วนมากจะมีแต่เสื้อคลุมหรือว่าของกิฟต์ช็อปก็มีนะคะ เอามาเซลให้นะคะเอามาเซลให้ ถ้าใครสนใจนะคะถ้าใครสนใจ แล้วก็มี นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็น เชิ้ตเดรสนะคะคุณลูกค้าตัวนี้เป็นเชิ้ตเดรสนะคะนะคะอกใหญ่ใส่ได้นะคะมีกระเป๋าข้างด้วยนะคะตัวนี้จะเป็นเส้นเล็กนะคะจะเป็นฝ้ายเส้นเล็กผสมนะคะคุณลูกค้าฝ้ายเส้นเล็กผสม
อ่ามันกดได้แหละ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสีจะเป็นสีออกส้มโอรสนะคะคุณลูกค้าค่ะสีจะเป็นสีออกส้มโอรสนะคะ ภาพชัดไหมเสียงชัดไหมบอกได้นะคะคุณลูกค้าบอกได้นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะอก อกผ้านะคะจะอยู่ที่ อกหน้าผ้า อยู่ที่สี่สิบสองนิ้วนะคะรุ่นนี้อกหน้าผ้าสี่สิบสองนิ้วนะคะ สำหรับคนที่ไม่ชอบปักเยอะนะคะไม่ชอบปักเยอะนะคะกระดุมเป็นกระดุมไม้ลายน้องหมี ลายน้องหมี ภาพสี เหลืองนะคะปักแบบนูนๆนะคะคุณลูกค้าปักนูนๆแบบนี้ นะคะปักนูนๆแบบนี้ จะเป็นปมนี่นะคะจะเป็นขอดขอดอันนี้จะเป็นรูปแกะนะคะสำหรับเสื้อตัวเล็กตัวนี้นะคะอกตั้งแต่สามสิบสองนะคะสามสิบสองถึงสามสิบแปดใส่ได้นะคะเพราะว่าอกหน้าผ้าจะสี่สิบนิ้วนะคะความยาวยาวเลยยี่สิบนิ้วเลยนะคะคุณลูกค้ายาวเลยยี่สิบนิ้วเลยนะคะรุ่นนี้นะคะ ใส่เที่ยวชิลได้ใส่อยู่บ้านได้ใส่ทำงานได้นะคะ ตัวนี้นะคะจากปกติ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะคุณลูกค้าสำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ คลิปนี้เน้นเลยนะคะเน้นย้ำเลยว่าลด สามสิบถึงเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสามสิบถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกตัวเลยนะคะตัวนี้นะคะเหลืออยู่ที่ ให้ราคาพิเศษเลยแปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะคุณลูกค้าปักเฉพาะด้านหลังก็จะมีกระจายให้นะคะด้านหลังก็มีกระจายให้ นะคะ ตัวนี้นะคะคุณลูกค้า แปดร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่งฟรีให้ด้วยนะคะสำหรับเสื้อตัวเล็กเสื้อตัวเล็กนี้มีแค่สองตัวนะคะมีแค่สองตัว ลายคล้ายๆกันนะคะคุณลูกค้าลายคล้ายๆกันนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะตัวนี้นะคะเดี๋ยวคลิปนี้นะคะเหมยจะ ยังไม่ลบนะคะถ้าเกิดคุณลูกค้าท่านไหนนะคะที่เข้ามาดูชมย้อนหลังนะคะ ได้นะคะแต่ว่า ราคาพิเศษจะอยู่ในคลิปนี้นะคะจะอยู่ในคลิปนี้เหมยจะแขวนไว้สักวันสองวันนะคะ เดี๋ยวค่อยลบนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนเข้ามาชมคลิปนี้แล้วแล้วก็จะมีเสื้อนะคะคุณลูกค้าเสื้อแบบใส่ ชิลๆสบายสีสดๆแบบนี้นะคะย้อมธรรมชาตินะคะตัวนี้จะเป็นย้อมธรรมชาตินะคะ
นะจ๊ะ
สีแบบส้มๆโอรสนะคะเหมาะกับใส่ช่วงฤดูร้อนนะคะหรือว่า
ไอ้ไข่นั่งได้แล้วนะ
ใส่ช่วงไหนก็ได้นะคะใส่ทำงานก็ได้นะคะคุณลูกค้าตัวนี้ค่อนข้างที่จะเรียบร้อยอยู่นะคะ เดี๋ยวจะลองใส่ให้ดูนะคะคุณลูกค้าเดี๋ยวเหมยลองใส่ มาแบบไม่บอกไม่กล่าวกันเลยใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะจะมาก็มานะคะ ช่วงนี้เด็กๆเปิดเทอมนะคะยุ่งยุ่ง ว่างๆก็เลยนะนี่ตัวนี้ใส่น่ารักนะคะคุณลูกค้าอกหน้าผ้านะคะอกหน้าผ้าเดี๋ยวเหมยวัดให้นะคะเดี๋ยวเหมยวัดให้ก่อน
เศรษฐกิจห้าไม่ได้
อกหน้าผ้า สี่สิบสี่ นิ้วเลยนะคะคุณลูกค้าอกหน้าผ้า สี่สิบสี่ นิ้วนะคะเหมยอกอยู่ที่ สามสิบหก นิ้วนะคะใส่ก็จะประมาณนี้นะคะคุณลูกค้า แขนจะเป็นแขนแบบพองๆตุ๊กตาหน่อยนะคะคุณลูกค้าค่ะ ใส่น่ารักนะคะใส่น่ารักใส่ทำงานได้นะคะใส่ทำงานได้หรือว่าจะใส่ชิลไปเที่ยวหรือว่าใส่อยู่บ้านก็ได้นะคะสำหรับสีนี้จะมีสามตัวนะคะคุณลูกค้าสามตัว จะมีตัวนี้นะคะตัวที่เหมยกำลังใส่อยู่นี้จะเป็นลายดอกหญ้านะคะลายปักมือนะคะลายปักมือลายดอกหญ้านะคะส่วนตัวนี้จะเป็น ปักดอกไม้แต่แบบปมๆนูนๆขึ้นมาแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าสามมิตินะคะปักแบบสามมิติสวยๆเลยนะคะเสื้อเป็นฝ้ายเส้นเล็กนะคะฝ้ายเข็นมือนะคะคุณลูกค้าฝ้ายเข็นมือเส้นเล็กนะคะฝ้ายเข็นมือเส้นเล็ก ด้านหลัง ด้านหลังไม่ได้ปักนะคะด้านหลังไม่ได้ปักสำหรับตัวนี้นะคะปกติราคาอยู่ที่
เย้
สองพันห้าร้อยบาทนะคะ
พ่อมันมาแล้ว
ปกติราคา สองพันห้าร้อย บาทวันนี้ให้ราคาพิเศษนะคะวันนี้ให้ราคาพิเศษลดเหลือเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ
พ่อยิง
บาทส่งให้ฟรีค่ะคุณลูกค้า
พ่อยิงยิง
หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ส่งฟรีนะคะมีสามตัวสามลายนะคะ
ยิ้มหน่อย นี่ชูหนูนิ้ว
นี่นะคะเหมยโออยู่ที่สามสิบหกนะคะใส่จะประมาณนี้นะคะคุณลูกค้าใส่แบบออกแนววัยรุ่นด้วยนะคะออกแนววัยรุ่นแต่ดูแบบ เรียบร้อยนะคะสี
เก่งมา
สีก็ไม่ได้ฉูดฉาดสีฉูดฉาดอ่ะสีฉูดฉาดแต่ว่าเป็นสีที่แบบพอดีนะคะกำลังสวยเลยนะคะคุณลูกค้า
ก ฉันเสือไม่ออก มา ฉันเสือไม่ออกมา